หนึ่งเรื่องครับยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายครับไปดูโครงการร้อยใจรักในพื้นที่จังหวัดเชียงรายครับเป็นการเพิ่มพูนความรู้ประสิทธิภาพในการป้องกันยาเสพติดให้กับบุคลากรในพื้นที่จังหวัดเชียงรายครับ นายกนกศรีวิชัยนนท์ปลัดจังหวัดเชียงรายนะครับเปิดโครงการอบรมเพิ่มประสิทธิภาพคนและก็คณะทำงานบุคลากรขับเคลื่อนขยายผลโครงการร้อยใจรักในพื้นที่จังหวัดเชียงรายครับโดยมีนายอนุภาพกิติ วาราหัวหน้าสำนักงานเลขานุการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดปลัดอำเภอผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและผู้แทนสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 ร่วมอบรม คุณผู้ชมครับทั้งนี้เชียงรายครับถือว่าเป็นจังหวัดที่มีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาและลาวโดยมีผู้ผลิตยาเสพติดใช้หมู่บ้านตามแนวชายแดนเป็นแหล่งพักยาเสพติดและการแพร่ระบาดของยาเสพติด
กิจกรรมที่จัดขึ้นนะครับเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาทักษะในการปฏิบัติงาน สามารถนำหลักศาสตร์พระราชาไปขยายผลต่อยอดในพื้นที่ตนเอง และพื้นที่ใกล้เคียงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นแนวทางสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน ชุมชน ซึ่งปัญหายาเสพติดต้องได้รับการแก้ไขในการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะภาคประชาชนที่สามารถแจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่ภาครัฐ เพื่อนำไปสู่การจับกุมผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมาย